เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miw Gaming นะครับผม ครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเรือลำนี้ผม Type ศูนย์ ห้า ห้า อี นะผมของจีน จริงนะผมซื้อมานานละแต่ยังไม่ได้เอาออกมารีวิวเลย <laughs> ทำอย่างอื่นหลายอย่างครับผมเนี่ยเรือเรือเฟือเฟือขาวนะผม เฟือขาวคู่กับเฟือดำ <laughs> ครับเรือจีน อาวุธที่ผมติดเป็นก็ เจ เอช จี วี เหมือนกันนะผมจรวดเอาจริง เจ เอช จี วี นี่คือเป็นจรวดประจำผมแหละติดทุกเรือเลย คือมันเร็วพอๆกับ ดี เอฟ สิบเจ็ดนะผมเร็วมากเร็วเท่ากันเลย damage แรงกว่า ดี เอฟ ด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะโหลดไวกว่าด้วยมั้ง แล้วก็จรวดย้อยกว่า ใช่นั่นแหละทำให้ผมเล่น เจ เอช จี วี บ่อย ติดทุกเรือเลย เฮ้ยผมมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเรือลำนี้นะผมใน ออนไลน์นะผมแมตช์ออนไลน์กัน ดูสิว่ามันจะขลังแค่ไหนกันเชียว โอเคผมไปไปกันครับ มาเกมแรก สปอตก่อน มีใครเอานิวแฮมเชียร์มาเล่นไหมเนี่ย อ๋อยังไม่มี <laughs> เป็นเรือที่โคตรแพง ถ้าเกิดทำไอ้นะครบทำไอ้กิจกรรมสองสองสองปีครบนะผมก็ได้ซื้อเป็นเงิน พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะผม แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อสดเลยนะไม่ทำ quest เลยนะก็คือประมาณ สี่พัน โอ้โห หน้าหน้ามืดขาอ่อนเลยทีเดียวเชียว เอ้ยใครยิงมา นี่มันรู้มาก ยิงไป เอาโดนโอ้โห แรงอยู่ เนี่ยผมจรวดมันย้อยไงศัตรูมันเลยไม่ค่อยเห็นว่าเรายิงจรวดมา นี่คือข้อดีของจรวดย้อย เหมือนเหมือนไอ้นั่นนะผม Y วาย เจ ยี่สิบเอ็ดจริงๆไป เน้นเน้น ไอ้นี่มันบอทหรือคนเนี่ยทำไมไม่อยู่กับที่เลยวะ อยู่กับที่ก็สวยสิ แตกนะบอกเลยเรียบร้อย เอ๊ะมีเรือสเตลอยู่ข้างหน้าผม คอนติจูชั่นแน่เดี๋ยวส่งแล้ว เอาเอามันอยู่นี่นี่ว่ะ ยิงไปก่อน แตกซะโอเคอาชิกะละ ไป อัดเข้าไปโอ้โหเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บร้องขอชีวิตเรียบร้อย <laughs> สวยได้คิวเยอะหน่อยสปอตต่อ เดี๋ยวมีฟูรี่ด้วย โคลัมเบียโอ้โหทีมมันมีเอจิต จบละเอจิตว่ะ อย่ามาตดอย่ามาตดต้องฟูแอปกับกับเอจิตละดูทรง นี่ไงอยู่ฝั่งนี้ด้วย มือผมต้องสู้กับมันนะเนี่ย <laughs> แน่ๆโอ้โหล่วง ถอยดีกว่า เออนี่ไง มีมีฟรีฝั่งนี้ว่ะ น่าจะพอตามเพื่อนอยู่มั้ง ผมว่าโผล่แน่เลยไม่ก็แอบ แล้วฟ้ามึงไม่ไม่มีใครสปอตเลยเหรอ ถามจริงเหอะ ไม่มีใครสปอตฟ้ามือเลย ไม่ให้ยิงหรอก แอบดีกว่า อ้าวดีดีเจเข้ามาอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้ก็สวยสิไป หรือใครสวยผมสวยหรือมันสวยดูก่อน ไงใครสวยเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เอจีกำลังจะเข้ามาละ เอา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 ฟรีไปที่กระบังแล้วกัน มาละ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  โอ้เพื่อนเราแตกแน่ดูทรง เรียบร้อยฮะไม่ไหว ไอ้ไอ้ปืนมันแรง ถอยได้ไหมถอยไปตั้งหลักหลักได้ไหม โอ้ลูกสองลำแล้ว ผมว่าต้องเล่นระยะไกลว่ะถ้าเกิดเล่นระยะไกลน่าจะพอล้มมันได้อยู่ ล้มเอจิต ถ้า ไอ ดี ดี จี เอ็กซ์ มันไม่มาเผือกนะ <laughs> โอ้อ้อมหลังด้วย ว่าแล้ว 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 ผมว่าผมว่าต้องเล่นระยะไกลว่ะ
На радаре пуск ракеты курсом на нас.
นี่ไงเพื่อนเพื่อนจริงด้วยว่าเชียว มันเล่นอ้อมซ้ายอ้อมขวาเลย เออใจเย็นดิใจเย็นดิโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเครื่องบินมาอีกเอาจริงไม่มีใคร support ซี วี เลยอ่ะ เออ เพื่อนเราไม่ไม่มีฮอไปไม่เอาฮอไป support เลยเหรอ งงฟัมงงฟอน มาต่อไป ไม่ไหวแล้ว ซี วี ไม่มีอีกแล้วโอ้โห งงเหมือนกันทำไมเกมไม่จับคู่ให้มันมี ซี วี เหมือนกันเนี่ย อีกทีมมันก็เสียเปรียบเลย แต่แมปแต่แมปไกลอยู่กว่ามันจะขับมาหาเรา เจอละ หนึ่งสี่ห้า ทูชั่น แมฟา นาคิมอโอเคเครื่องบินอยู่ข้างหลัง ครบ ตามแมฟาดีกว่า เรือประจันบาน <laughs> เนี่ยเพื่อนโดนเครื่องบินลุมละ ไม่ออกเลยว่ะ คนสี่ห้าไม่ออกเลย เนี่ยถือว่าไม่ออก ผมมันผมว่ามันรอให้เราเข้าไปแล้วก็ยิงอัดทีเดียวมาเราไม่เข้าหรอก ไปดีอัดตามไปด้วย เจ็บนะบอกเลย โอ้โหแต่คนนี้ยังห้าวๆแตกหนึ่ง <laughs> สแนปยิงไป ออกไปแล้วเก็บเรือเข้ามา สแนปยิงไป เรียบร้อยแตก ไปห้าวผมห้าวห้าวมากตอนนี้ห้าว ห้าวเลย ดิฟเรือโชว์ลงกระสุนไป ตอนนี้ห้าวผม <laughs> เออไม้ฟ้ามาช่วยหน่อยฝนไม้ฟ้านั่นแหละ เอออาจจะไป เออไปเรือฟรีวีลำเดียว ฟรีวีเดินออกออกออกมาเนี่ย เห็นในเรดาร์แล้ว เอาไม่ใช่ฟรีวีว่ะเครื่องบิน อืมฟรีอาร์เฮดยี่สิบไปด้วย ครับหักเรือหลบระเบิด <laughs> ตรงนี้แน่เลย อ้าวโดนด้วยว่ะใช่เลยไป เรียบร้อยฮะเจอ ไปอัดเข้าไปเรื่อยๆ อัดเข้าไป เอาให้เดี้ยงไปเลย แตกซะ โอเคผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเรือลำนี้นะครับผม นี่เป็นเรือเทียบ ดีนะผมดีเลยเหมือนดีดีดีเจเลยของแต่เป็นอันนี้เวอร์ชันจีน <laughs> อาวุธครบแล้วผมไม่ไม่เหมือนหนังช้างมีตอร์ปิโดมีจรวดสามสามช่อง รวมกันเนี่ยช่องละสองเบิร์ดกับอีกหนึ่งอีกหนึ่งลูเบิร์ด ปืนเกนเชอร์เนี่ยครับครบหมดเลยแถมมี เอ เอ ล็อกด้วย เพราะว่าลำนี้ดีนะครับผม โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกระทืบไลค์กระทืบแชร์ผมด้วยนะผมแล้วก็กระทืบการติดตามผมด้วยนะผม <laughs> จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะผม โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ